สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะ ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ วันนี้พาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger นะคะ รุ่น Cab XL Passport ค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ 692,000 บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ชุดแต่งรอบคันวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง แต่ก่อนไปรับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะชิ้นแรกที่พามาชมนะคะ ก็จะเป็นสกู๊ปนะคะ ด้านบนฝากระโปรง ลูกค้าเลือกติดเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ให้สีสกู๊ปก็คือเป็นสี two-tone ดำเงาเหมือนกับตัวรถและตัดด้วยสีดำด้านค่ะ ในส่วนของสัญลักษณ์ค่ะเลือกเป็นรูปม้ามัสแตงนั่นเอง ให้สีสัญลักษณ์ม้ามัสแตงเป็นสีแดงค่ะ ขยับมาที่ชุดแต่งด้านหน้ารถกันบ้างค่ะ ในส่วนของชุดแต่งด้านหน้าลูกค้าเลือกติดเป็นตัวชุดแต่ง F150 Spider ค่ะ ประกอบไปด้วยกระจังหน้านะคะ ด้านหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลย สีดำด้านค่ะ พร้อมกับตัวอักษร FORD ให้สีตัวอักษรค่ะเป็นสีดำนะคะ แล้วตัดด้วยขอบสีแดงค่ะ รับกันกับตัวสัญลักษณ์ด้านบนฝากระโปรงนั่นเอง แล้วก็ไฟ LED นะคะ 3 จุดค่ะ ในส่วนของชุดแต่งชุดนี้ค่ะไม่พูดไม่ได้เลยคือไฟหรี่นะคะ LED ตัวสีแสงสีขาวค่ะ มาพร้อมกับตัวแผ่นอะคริลิกสีดำเงาด้วย ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ชุดนี้มีกันชนหน้านะคะ สีดำด้านค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะชายกันชนทำเป็นสีแดงนั่นเอง สวยและลงตัวมากๆเลยค่ะ คันนี้ก็แต่งเป็นดำตัดแดงนะคะ คุมโทน ในส่วนของด้านหน้าค่ะใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปด้วยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟมากยิ่งขึ้นนั่นเองในส่วนของด้านข้างตัวรถค่ะ ใส่ตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ซึ่งซุ้มล้อตัวนี้มาพร้อมกับตัวชุดแต่งด้านหน้าค่ะ ขยับมาที่ล้อกันบ้างค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กขนาด 16 นิ้วค่ะ แม็กที่ลูกค้าเลือกเป็นแม็ก Oasis นะคะ ลายกงจักรค่ะ เป็นหน้าดำค่ะ milling เงิน จับคู่กับยาง Monster AT3 ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ 265 ค่ะ 70 R16 ค่ะ สวยงามมากๆเลย ขยับมาที่ด้านข้างตัวรถนะคะ อีกหนึ่งจุดค่ะ วันนี้ที่เพิ่มเติมค่ะ จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ สีดำด้าน ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนะคะ แล้วก็รับกันกับตัวมือเปิดที่เป็นสีดำด้านจากโรงงาน ในส่วนของสติกเกอร์ค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดค่ะ เป็นสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger นะคะ ให้สีสติกเกอร์ก็คือเป็นสีแดงนะคะ สวยงามลงตัวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ roll bar บ้าง roll bar ค่ะ ลูกค้าเลือกติดเป็น roll bar เหล็กค่ะ ทรงขายาวของ Outlander ค่ะ แล้วก็ในส่วนของท้ายกระบะนะคะ ที่เพิ่มเติมจะเป็นตัวครอบไฟท้าย เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็ ตัวสติกเกอร์นะคะคำว่าสปอร์ตนะคะก็จะเป็นเฉพาะรุ่นนะคะคำว่า Ranger ก็มีมาอยู่แล้วนะคะกันชนท้ายมีมาจากโรงงานค่ะ สำหรับภายในค่ะตัวนี้นะคะก็มีจอนะคะ จอกลางเป็นขนาด 8 นิ้วค่ะ เมนูภาษาไทยนะคะ เป็นระบบแบบสัมผัสหน้าจอ มีระบบตัวช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยค่ะ 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยค่ะ ตัวนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ระบบเบรก ABS ค่ะ ระบบกระจายแรงเบรก EBD ค่ะ ลูกค้าท่านใดชอบรูปแบบการตกแต่งแบบวันนี้ สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ หรือถ้ามีรูปแบบที่ดูอยู่แล้วก็สามารถส่งรูปและคลิปให้ได้เช่นกันค่ะ ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ เบอร์โทร ID Line ที่ทิ้งไว้ให้อยู่นะคะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนค่ะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ สอบถามเงื่อนไขต่างๆค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลย แล้วก็สามารถเข้าไปรับชม รูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมทาง Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel และทางเพจ Facebook ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ วันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย